เจ้าค่ะปู่
อ่า
ครับ
กราบนมัสการครับ
ก่อน
ครับปู
สุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับ
โค้งอีหลีอีหลอเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะปู่
โค้งคักโค้งแน่
ครับ
ผมจนสิไปเอาเป็นละคุ้ม
ครับปู
โค้งหักศอกได้บ่ดิ
ไม่ปูเน้นย้ำให้นี่แหละครับผม
ปั๊บ เออ
ว่าปูยัง
คือเก่าหั่นล่ะเลขคือเก่าคือเก่าแต่มันมีเพิ่มอยู่
คือเก่าบ่ปูครับ บ่ปู
มันเพิ่มเป็นเลขถูกไปขอจุดธูปวันพระนำปู่ตา
ครับ
ปู่ภูมิวัดเก่า
ปูผู้มัดเก่า
อืมครับ
ค่ะปู่
โอ้ครับปู
ปู่ฝันดีบ่ค่ะ
บ่ฝันเป็นคนอื่นฝัน
ค่ะ
บ่ฝันจักเทื่อโอ้บ่ว่าบ่ฝันฝันอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้าวันพระเด้
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู่
เออคือจั่งมันเป็นคือจั่งเขาเจ้าส่งหยังให้ถึงเทิงอากาศพู้นนะ
อืม ครับปู
อืม
ส่งให้ลอยลงๆลงเป็นคือจั่งแก้วสารพัดนึกนะเกี่ยว
อืม
อืม
ลืมๆคือน้ำทะเลนะ
ครับ
ค่ะปู่
เออมันว่าส่งมาก็ว่าส่งมาทางเคอรี่พู้นนะ
อื
เคอรี่มันยังคือแต่เฮาแนมไปเห็นลอยมาแหมลอยลงมาแหม
ม
ค่ะปู่
ครับปู
ก็เลยว่าโอ้บ่บอกไผดอกเว้ยย้านเขาเจ้าบ่มาให้บ่มาส่ง
ค่ะปู่
ให้เขาว่าเป็นของปลอมซะว่าแต่ในใจของอะของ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 แท้นะ
ครับปู
เป็นของแท้นะลอยลงๆเอ้าว่าส่งเคอรี่สิลอยๆมานะแล้วก็ฝันว่าลอยมาได้เ
ค่ะปู่
ครับ
ขียวลืมๆๆมาแหม
อืม
เออ
ครับ
ฝันดีเนาะค่ะ
นั่นแหล้ว จักแหล้วบ่จักคือกันบ่รู้จักความหมายกัน
ครับ
ค่ะปู่
ฝันลงๆว่าคนเพิ่นเขาส่งของมาให้นะ
ครับ แต่ว่ามีไปจุด
ครับ
อ่า ธูปขอภูมิ
เออแล้วปู่ตา
ภูมิปูตา
วังวันพระนั่นนะวันพ้ระมาแล้วบอกซุมผู้เขาผู้อยู่ในวัดนั่น
โอ ครับปู
ก็ถามมันได้เท่าใด
อืม
ได้นั่นได้เลย307แล้วอะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
ก็ตามที่อันนี้ตรงไหนเป็นนั่นแหละ
ครับปู
เจ็ดวันนี้มีคนมาฝันเกี่ยวเด้เกี่ยวหลายคนอยู่เด้
อืม ครับปู
ค่ะฝันเกี่ยวปู่นี่บ่ค่ะ
เออมันยังบันทุกคนคนนั้นล่ะบันทุกคนมาฝัน
ครับ
ฝันฝันจนเรานำมาฮอด
อืม
แต่บ่ได้มาฮอดนี่เด้ไปวัดพุ่นมาแล้วแล้วว่ามันไปอยู่วัดนั้น
ครับ อืม
ค่ะ
วัดเก่า
ครับปู
พอดีบังเอิญจังไดออกพอดีออกไปปึ๊บเราก็มาเราไปเฮ็ดให้ปู่ตา ไปหาเบิ่งพระบ่เห็น ออกมามาพ้อกันอยู่นี่มันต้นโพธิ์
อืม
อืมค่ะ
ทางแยกทางแยกวันพัน
ครับปู
เนี่ยไปเห็นเอ้าคือบังเอิญแท้ว่าซั่นดอก
ขออยู่ภูมิวัดเก่านะครับเนาะ
วัดเก่า
ครับ
ว่าไปเฮ็ดหยังบ่ได้ไป
วันพระบ่ปูไปจุดวันพระบ่ครับผม
วันวันพระวันพระ
ครับ
มาว่านนี่ว่านก็มีผู้เขาเจ้าฝันเกี่ยวเดะว่าฝันตายว่าตายนะ
ครับ
อืม ครับ
เพิ่นลอยไปอยู่นั่น
อืม
เปิดหน้าเบิ่งว่าแม่นเรานี่ล่ะ
ครับปู
อืม
อืม
ครับ
อืม
เอ้ามันเลขอยู่นำข้อยคือเลขตัวในตัวข้อยคือเลขข้อยปล่อยน้อก็บ่บ่จักคือกันเดะ
ครับปู
เลขปล่อยไปคือเลขอยู่นำ
ครับ
เจ้าอายุปู่หลายปานใดค่ะ
58
โอ้
พ.ศ. 07
พศศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เข้ากันบ่นั่น
เขาโอ้นะปูเนาะ
อืม
เออ
ก็เข้ากับเลขธูปตัวค่ะซั้น
ตรง
นั่นแหละเขาก็เลขถูกพ.
ครับ
ศ. 07ครับ
ค่ะ
อืม
พ.ศ. พ.ศ. 07ครับ
มันสิมีให้จับจองบ่ล่ะปู่
ครับปู
ฮะ
07
จักแล้วก็บ่จักดอกเราก็ไปตามตามที่เราไอ้มาเนาะ
ในทายไม่อยู่บนบ่ครับปู
นี่เด้
ครับ โอ้ ครับท่านผู้ชม ครับ ขอตอนกลางขึ้นบ่ครับปู
ทำบัตรแล้ว
ทำบัตรแล้ว
คือวันพระนี่แหละ
โอ
อื้ ม
คืนวันพระ
ค่ะ
สองทุ่มกว่าแล้ว
ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ โอ้สามศูนย์เจ็ดครับอ๋อครับก็เห็นชัดนะปูเนาะ
อืม ชัดเลย
ครับสามศูนย์เจ็ดอืม
ค่ะ ชัดๆเลยเนาะค่ะปู่
กับแต่ก็ลุ้นอยู่นะลุ้นว่าไอ้ว่าครับมันเขาดิเขาดิมันบ่เข้า
ครับปู
เป็นศูนย์น่ะ
อืม
เห็นหัวว่ามันศูนย์ว่าหัวขึ้นยาวเลยศูนย์น่ะ
ครับ ครับปู
โอ้ยอะไรเก่าหัวขึ้นยาวแท้เลยมันเป็นศูนย์เดียว
ครับ
ข้างล่างยังเป็นเจ็ดโอ้
อืม
ว่า
ครับ
ว่าเห็นมันเลขมันคือดังแฮงแท้กูนั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
คือดังแฮงแท้เนาะมันสิได้บ่เนี่ยเอาตัวนี้มาให้
ครับสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
นะครับเนาะเอาครับปูเขียนใส่หนึ่งนะครับปูทุ่งฝน
อืมนี่นะครับ เลขทูปจุดวันพระนะครับ อยู่ภูมิวัดเก่านะครับ ตรงกับอายุ
เลขอายุนำเนาะ
ครับปู
ค่ะ
ตรงกับไอ้พศเกิดปูนบ่ครับ
แม่น
อืม
เลขทูปครับปู
เลขทูปนะครับ แคปหน้าจอนะครับเนาะ
เลขเขาฝันเลขเขาฝันเนาะเลขเขาฝันนี่เราตีเป็นเลขเขาฝันเนาะ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
แล้วเป็นเลขพศมันก็ 07นั่นแหละ
ให้แล้วปู
ครับอืม
เนี่ย
ครับ
พศ07เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับปู
นี่เลขเขาฝันว่าตาย
เขียน ครับ
อืม
ปูทุ่งฝนเห็นนะครับปูหนึ่งสิงหาหกพัน
อืม ฝันว่าตายอือ
ครับ
นั่นล่ะแค่นั้น
ค่ะ
ปูเขียนปูชนะปูทุ่งฝนนะปู
โลโก้ค่ะปู่
เออโลโลโก้เนาะ
โลโก้ปู่ทุ่งฝนค่ะ
โอ้เป็นโลโก้
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นโลโก้แล้ว
หนึ่งสิงหานะครับ ปู
เอา
ครับ นี่ครับ
ปู่มักบ่ค่ะ
หือ
ปู่มักบ่ค่ะ
นี่หว่า
แม่นค่ะ
ก็มักอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
ปู่มัก ปู่มักคู่ใดค่ะ ปู่
ฮะ
ปู่มักคู่ใดค่ะ
ภูมิบัตรเก่าขึ้นมันพระโอ้ครับ แต่ว่าชุดที่ปูเน้นเนี่ยกะนี่ครับ ยังเน้นนะครับเนาะครับนี่ครับท่านผู้ชม
มันบังเอิญอยู่เดะเนาะเลขอายุเจ้าของกับเลขพ.
ครับปู
ศ. เกิดมันตรงกับเลขธูป
แม่นค่ะปู่ ติดตรง
อืม
เพราะเลขตัวนี้ลงลงให้58
กันเลย
59 เกี่ยวกับฝันว่าเขาเขาเจ้าฝันว่าตายนะ
ครับ อืม ครับปู
เออฝันว่ามรณภาพซะว่าไง
อืม ครับ
พระเนาะ
ครับ
ลอยไว้อยู่ซั้นแหม
ครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปูยังเน้นย้ำที่ชุดเดิมนะครับเนาะครับวิ่งเก้านะครับเนาะครับเป็นชุดบนล่างเด้อครับพี่น้องครับวิ่งเก้าครับประกบมีหนึ่งสามหาเจ็ดครับปูจับคู่ให้หนึ่งเก้าสามเก้าหาเก้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ็ดเก้าครับปูวาเขียนหาเจ็ดแหละก็เลย ตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ หรือท่านใดชอบ
เออ
เจ็ดเก้ากะ
เออจับใส่อันจับใส่เอามันบ่มี
ตามนั้นเนาะครับเนาะแต่ว่า
มันมีเลขประกบอยู่แล้ว
ครับปูกะฟันที่หาเก้า
มักเจ็ดเก้าก็เจ็ดกัน อืม
คู่เดียวครับนี่ครับ ชุดที่ปูให้ไว้นะครับเนาะครับจะมีเจ็ดเก้าอีกคู่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม
จับคู่ใส่เอา
ครับ
จับคู่ใส่เอาโลด
อ่า ดับก็ตามนี่ครับสองเจ็ดหกหนึ่งสี่เก้าแปดสามครับสองเจ็ดเจ็ดสองหกหนึ่งหนึ่งหกสี่เก้าเก้าสี่แปดสามสามสี่นาะปูเนาะ
มักตัวใด เออ
ดับกลับโตน้ำเนาะปูเนาะ
จับตัวนั่นล่ะ
ครับนี่ครับโค้งสุดท้ายครับ ปูได้มากขึ้นวันพระครับ จุดถูกสามศูนย์เจ็ดหางเดียวครับก็เลขฝันโย่มฝันถึงปูเด้อครับ ตามที่ปูเราให้ฟังกับอายุปูห้าสิบแปดพศศูนย์เจ็ดครับ ปู
ค่ะ
อันนี้วันพระ
อืมครับ
อันนี้ว่าวันพระเนาะ อันนี้เขาฝันฝันเกี่ยวกับว่าตายก็เลยเป็นอายุเจ้าของนี่แต่
ค่ะ
อืม
พศเกิดพอดีมันก็เลยมาจำกัน
ครับ
มันกับฝันบางหมู่บ้านหมู่บ้านนี่แหละขึ้นบ้าน
ค่ะปู่
อืมอ๋อมันก็จังตังตำคือกันแท้นั่นนะ
ค่ะ
ดังมันตำกันแท้เลขฝันกับเลขอายุมันคือกันเลขฝันเลข YouTube ไง
ตอนหาซื้อบ่ได้ล่ะปู่
อืม
07นี่
เอาไปค่ะ
เอามันก็บ่แน่ไปเสมอไปห่าเทื่อมันมันเป็นคนละพื้นที่
แม่นค่ะปู่
อ๋อครับ
บ่ปานใดอืม